ถ้าทาง Toyota ต้องการแข่งขันกับคู่แข่งให้ได้น่าจะมาพร้อมกับระยะทางการวิ่งอย่างน้อย ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอาเป็นว่าถ้าเทียบง่ายๆนะครับในคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้มีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่า Tesla Model S นั่นเองครับ นี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตัวถังซีดานขนาดใหญ่นะครับที่เตรียมจะเข้ามาทำตลาดเป็นเรือธงรุ่นต่อไปครับ ผมเปิดจาก Car Raver ครับทุกคนครับในคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากันนิดหน่อยนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับจากเมื่อเดือนที่แล้วนะครับทุกคนน่าจะได้ยินข่าวคราวมาแล้วนะครับสำหรับการเตรียมเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Toyota อย่าง New Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นปรับโฉมใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ Toyota ประเทศไทยเนี่ยได้มีการเปิดรับคำสั่งจองล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับสำหรับโควต้า สองพัน คันแรกนะครับก็จะได้ส่วนลดพิเศษพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับซึ่งล่าสุดที่ผมเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ Toyota ตอนนี้มีลูกค้าชาวไทยที่ให้ความสนใจรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้กดสั่งจองเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคันนะครับซึ่งเหลือโควต้าสิทธิพิเศษเนี่ยไม่ถึง ห้าสิบ คันครับในตอนนี้นะซึ่งการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับราคาจำหน่ายนั้นจะมีการเปิดตัวอีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ครับและนอกจากความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในเมืองไทยนะครับในฝั่งของประเทศจีนเนี่ยก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันครับโดยล่าสุดนะครับ จี เอ ซี Toyota นะครับในฝั่งของประเทศจีนเนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเตรียมจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ New Toyota บี ซี เซเว่น นั่นเอง สำหรับ Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้นั้นมีความน่าสนใจหลายอย่างครับซึ่งเราจะมาดูกันว่าข้อมูลเบื้องต้นของรถนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยของเราด้วยครับ สำหรับ บี ซี เซเว่น นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง จี เอ ซี Toyota นะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนในประเทศจีนนี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตัวถังซีดานขนาดใหญ่นะครับที่เตรียมจะเข้ามาทำตลาดเป็นเรือธงรุ่นต่อไปครับและนอกจากนั้นนะครับนี่เป็นครั้งแรกของ Toyota นะครับที่มีการจับมือกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำจากประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวมีหัวเว่ยรวมไปถึงโมเมนต้านะครับซึ่งจะทำให้ Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในตัวรถรวมไปถึงการเชื่อมต่อนิเวศอัจฉริยะต่างๆที่เรียกว่า Human X Car X Home โดยเราสามารถใช้หน้าจอส่วนกลางของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆภายในบ้านได้แบบไร้ขีดจำกัดครับสำหรับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ในประเทศจีนนั้นไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นนะครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ Toyota เนี่ยมีการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยหลากหลายรุ่นแล้วด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Toyota บี ซี ทรี Toyota บี ซี ไฟ และรุ่นอื่นๆอีกหลายรุ่นพอสมควรครับ แต่สำหรับ Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ เริ่มจากการดีไซน์ของรถครับ ซึ่งถือว่านี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota ที่มีดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวครับ ด้านหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับไฟหน้าที่ทาง Toyota เรียกว่า Hammerhead นะครับ ซึ่งดีไซน์ดังกล่าวนะครับ เป็นดีไซน์ที่ Toyota เนี่ยเลือกใช้กับรถยนต์ของตัวเองในหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Crown นะครับ Toyota Prius รวมไปถึง Toyota Camry นะครับ ซึ่งหลายๆรุ่นที่มีการเปิดตัวออกมาล่าสุดเนี่ยก็มีดีไซน์คล้ายๆกันครับ ขณะที่ side profile หรือว่าด้านข้างของรถนะครับ โดยรวมแล้วนี่คือดีไซน์ของรถจาก Toyota ที่ผมมองว่าลงตัวมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นครับ ติดตั้งล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ล้อแม็กเป็นแบบ Multi Spoke ที่ให้ทั้งความหรูหราและกลิ่นอายของความสปอร์ตลงตัวมากๆครับ ขณะที่บนหลังคาของรถนะครับจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อรองรับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะครับ ซึ่งระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะดังกล่าวเนี่ยคาดว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะถูกใช้ในเฉพาะประเทศจีนก่อนครับ ส่วนในเรื่องของ Dimension นั้นสำหรับ Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าซีดานที่มีตัวถังค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ในเรื่องของความยาวนะครับ ตัวรถเนี่ยมีความยาวมากกว่า ห้าจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรครับ ความกว้างของรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับ ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยหก มิลลิเมตร ขณะที่ wheelbase ของรถนั้นมีความยาวมากกว่า สาม เมตรครับ อยู่ที่ สามพันยี่สิบ มิลลิเมตร แต่เมื่อผมไล่ตัวเลขให้ฟังแบบนี้หลายคนก็อาจจะจินตนาการไม่ออกว่าสรุปแล้ว Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้มันมีตัวถังที่ขนาดใหญ่เท่าไหร่ล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ในคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน Toyota บี ซี เซเว่น คันนี้มีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่า Tesla Model S นั่นเองครับ แน่นอนครับ เมื่อมีตัวถังที่ใหญ่กว่าระยะฐานล้อที่ยาวกว่า ก็จะทำให้การโดยสารของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถจัดองค์ประกอบต่างๆให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ก็น่าจะมีมากกว่าเช่นเดียวกันครับ และนอกจากความโดดเด่นของภายนอกแล้วนะครับสำหรับ Toyota บี ซี เซเว่น นั้นภายในก็ถือว่ามีการออกแบบที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Toyota ที่มีการจับมือร่วมกันกับบริษัทด้านเทคโนโลยีชั้นนำของจีนหลากหลายบริษัทด้วยกันนะครับ ในเรื่องของภายในนั้นระบบปฏิบัติการภายในของ Toyota บี ซี เซเว่น นั้นจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของ Harmony โอ เอส จาก Huawei ครับด้วยระบบนิเวศอัจฉริยะต่างๆนะครับ ก็จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มาพร้อมกับความอัจฉริยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานตัวรถด้วยระบบสัมผัสนะครับ การสั่งงานด้วยเสียง รวมไปถึงถ้าคุณลืมปิดแอร์ที่บ้านนะครับ แต่ขับรถออกมาแล้วเนี่ย คุณสามารถสั่งปิด air condition ที่บ้านนะครับ ที่คุณลืมปิดไว้เนี่ย จากรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งนี่คือการเชื่อมต่ออัจฉริยะแบบไร้ขีดจำกัดนั่นเองซึ่งก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวก และก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันได้เพิ่มเติมด้วยครับ สำหรับการออกแบบภายในของรถนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการออกแบบที่เน้นหนักไปการทำตลาดในฝั่งของประเทศจีนนะครับแดชบอร์ดตรงกลางของรถนะครับ ก็จะถูกติดตั้งหน้าจอส่วนกลางขนาดใหญ่นะครับ แบบลอยตัว ซึ่งจะเป็นหน้าจอไว้สำหรับสั่งงานตัวรถ รวมไปถึงระบบ Infotainment ต่างๆของรถด้วยครับ พวงมาลัยของรถนั้นเป็นทรงกลมครับแบบ สาม ก้าน พร้อมกับปุ่ม Multifunction และมีการติดตั้งหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดเล็กเพื่อแสดงผลข้อมูลการขับขี่อีกด้วย และบนกระจกบังลมหน้าของรถนั้นก็จะมีหน้าจอ Head Up Display อีกนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลของตัวรถ รวมไปถึงข้อมูลการขับขี่ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถมองเห็นได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนนั่นเองครับการตกแต่งภายในของรถนั้นจะใช้โทนสีอ่อนที่มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีโทนเข้ม ซึ่งก็จะช่วยให้ภายในของรถนั้นมีความโปร่งโล่งนะครับ นอกจากนั้นตัวรถก็ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่องแอร์แบบซ่อนนะครับ ที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ รวมไปถึงหลังคาของรถที่เป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof ด้วยสำหรับในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนครับ ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยออกมามากนักนะครับสำหรับ Toyota บี ซี เซเว่น ข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาหน้าสื่อในฝั่งของประเทศจีนนั้น มีเพียงข้อมูลบอกว่าตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ โดยจะมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง แรงม้าครับ ส่วนตัวเลข top speed ของรถนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนใครที่สงสัยว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลในส่วนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจุแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่ง แต่คาดว่าเมื่อต้องเข้ามาแข่งขันในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าซีดานขนาดใหญ่นะครับ ทั้งคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y รวมไปถึง Xiaomi เอส ยู เซเว่น ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทรงซีดานเหมือนกัน ถ้าทาง Toyota ต้องการแข่งขันกับคู่แข่งให้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ ก็คาดว่าตัวรถนั้นน่าจะมาพร้อมกับระยะทางการวิ่งอย่างน้อย ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตอย่างไรบ้างสำหรับข้อมูลสเปคแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับ Toyota bZ เซเว่น คันนี้แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลสเปคของรถเนี่ยออกมามากเท่าไหร่นัก แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวปรับกลยุทธ์เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้นะครับ เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่ Toyota เนี่ยได้มีการจับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทนะครับ เพื่อนำเทคโนโลยีความอัจฉริยะต่างๆเนี่ยมาไว้ในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เพียงคันเดียวนะครับก็จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota นั้น นอกจากจะมีความน่าเชื่อถือ มีความเชื่อมั่น ทั้งด้านบริการหลังการขาย ความทนทาน และความน่าเชื่อถือเนี่ย นอกจากนั้นตัวรถยังมีฟีเจอร์ความอัจฉริยะต่างๆ ซึ่งนี่ก็จะเป็นส่วนเสริมที่จะเข้ามาช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota นั้น สามารถแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนได้ ที่กำลังมีการแข่งขันอย่างดุเดือดครับ ส่วนในตลาดประเทศไทยนะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวทำตลาดอย่างเป็นทางการของ Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นปรับโฉมใหม่ สองพันยี่ ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งทาง Toyota ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะมีการทำตลาดเนี่ยทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าครับ แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ วิ่งได้ไกล หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ โดยจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับ ขณะที่รุ่น All Wheel Drive ครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่เท่ากันครับ ที่ความจุ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ก็จะวิ่งได้น้อยกว่าที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สำหรับในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนั้นแม้ว่าจะได้ระยะทางการวิ่งที่น้อยกว่านะครับ แต่ก็จะได้พละกำลังการขับเคลื่อนที่สูงกว่านะครับ ที่ สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้าครับ พร้อมกับ X Mode ที่จะช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ลุยในเส้นทางต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระมากขึ้นด้วยครับ ส่วนในเรื่องของราคานั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าในรุ่น All Wheel Drive นั้นทาง Toyota ประเทศไทยจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Toyota ครับ ทั้งในฝั่งของประเทศไทยที่กำลังจะมีการเปิดตัว รวมไปถึงในฝั่งของประเทศจีนที่กำลังจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่เช่นเดียวกันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ทั้ง Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่กำลังจะเปิดตัวในไทย รวมไปถึง Toyota bZ เซเว่น นั้น ทั้งสองรุ่นมีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ